มาแล้วโอ้โหครึ่งจอครับผมยังไงล่ะ ยังไงล่ะครับผมยังไงอย่างชุดนี้มี combo อ่ะนะครับผมชุดนี้มี combo ยังไง Candy Burst คูณ2ครับผมสวยๆทุกคนไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยคูณ10โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม AG นั่นเองนะครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ที่เกม Candy นะครับก็วันนี้ทุน 2,000 เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมขออนุญาตหาไม้เล่นก่อนนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวไปสักไม้50แล้วกันนะครับผม ไปที่เทอร์โบก็ auto หน่อยสัก50แล้วกันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอุ๊ย นัดแรกก็มาดิครับผมยังไง ยังไงครับผมก็สวยไปดิ มาดิครับอีกนัดโอ้โห ยัง2ตัวมาแล้วทุกคนยังไง อีก1ตัวครับผม เขาหรือเปล่า เขาหรือเปล่าโอเคสวย เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับทุกคนของโอ้โหของจริง โอ้โห ของจริงมาทุกคนเริ่มเลยครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม มาดิคูณ2ไป สวยๆนะ สวยๆนะก็มาดิ ยังไงสวยๆโอเค โอเคครับผมก็ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงนะครับทุกคนก็มีน้องคนนึงนะครับผมที่ทักเข้ามาหานะครับแล้วก็บอกว่าไปเล่นเกมมาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็โดนล็อกยูทนะครับผมจะขอแจ้งนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับผมคลิปที่น้องเขาส่งมาให้ผมดูนั่นเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปน้องกันเลยดีกว่านะครับผมถ้าเราเล่นเป็นของฝั่งเว็บ agent นะครับทุกคนคือ agent เนี่ยเขากินอยู่แล้วครับผม30 ถึง 70% 30% เนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่เรากินนะครับผม70เนี่ยผมว่าเป็นฝั่งของเขากินนะครับก็คือ 30% เราได้กินอยู่แล้วครับผมแต่ว่าอันที่น้องเขาไปเล่นเนี่ยครับผมคือดูดิ มันหมุนสักไม้เดี๋ยวมันไม่เข้าเลยนะครับผมคือผมดูครั้งแรกทุกคนคือแบบ ไอ้บ้ามันแบบคือมันน่าเกลียดมากนะครับทุกคนนะคือมันไม่เข้าสักไม้เลยนะครับผม ดูดิ คือหมุนแบบมันไหลไปอย่างเดียวเลยนะครับก็ถ้าเป็นของเว็บตรงนะครับทุกคนคือมันจะได้อยู่แล้วประมาณ50 60 60เนี่ยคือเรากินอยู่เลยนะครับผมคือเราแบบกินเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราดู คือเหมือนเขาจะเปลี่ยนเกมนะ โอเคดูทุกคนดูนะคือมันไม่มาเลยนะครับผมคือแบบมันไหลเป็นน้ำเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่ ผมว่านะเขาน่าจะล็อกยูจริงนะครับผมล็อกแบบ เป็น 100% เลยอ่ะก็ลองเปลี่ยนเถอะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่ผมได้แจ้งไปนะครับก็ผมว่านะครับผมทุกคนควรเปลี่ยนเล่นที่เล่นดีกว่านะครับผมเพราะว่าฝั่งของเอเจนต์นะครับผมคือมันกินเราอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็กินเราเยอะด้วยนะครับก็คือโอกาสที่แบบมันจะชนะเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับผมก็ผมว่าไปเล่นของฝั่งเอฟตรงมันจะดีกว่านะครับผมเพราะว่ามัน ได้อยู่ที่ประมาณ50แบบ50ส่วน50อ่ะก็คือมันได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับทุกคนถือว่าดีมากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับผมไปทุกคน โอเคมันเหลืออยู่ที่7หมุนนะ โอเคสวยยังไง โอ้ยก็มาดิ ยังไง อุ้ย โอ้โห สวยทุกคน มาแล้วโอ้โหครึ่งจอครับผมยังไงล่ะ ยังไงล่ะครับผมยังไงชุดนี้มี combo อ่ะนะครับผมชุดนี้มี combo ยังไง แคนดี้เบิร์ดคูณ2ครับผมสวยๆทุกคนไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยคูณ10ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูดูไงไอ้เหี้ยคูณ2ต้องคูณ10ดิเฮ้ยของจริงไอ้เหี้ยแบบ โคตรดีมาดิสวยๆยังไง ก็ big win ไปดิครับผมยังไงทุกคน โอ้โห ไม้50เองนะครับผม นัดแรกทุกคนก็เลยโอ้โหสวยๆทำไมรางวัลใหญ่สุดแล้วทุกคนนะครับผม มาที่ 6,200 นะครับผมนะ โอ้โห อย่างสุดนะครับทุกคนนะก็มาเดี๋ยวไปต่อทุกคนนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะ โอเคสวย ก็มาดิ ครับผม อีกนัดหนึ่งงามๆมาทุกคนน่าจะหมดแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันทุกคน10หมุนนะครับผมก็ได้มาที่ 7,300 นะ โอ้โหก็ได้อยู่ประมาณ ถ้าแบบเราไม่รวมทุนนะครับทุกคนก็ได้อยู่ประมาณ 7,000 กว่านะครับผมก็ถือว่าดีมากครับทุกคนคือแบบมันขึ้นมาเร็วมากนะครับผมแล้วก็แบบมันแตกมาดีด้วยนะครับทุกคนก็นี่นะครับก็เป็นที่ผมเล่นเลยก็เป็นของเว็บตกนั่นเองนะครับทุกคนก็ลองมาเล่นหรือว่าทดสอบดูกันได้นะครับแล้วก็ใครนะครับผมที่อยากจะ เล่นตามผมนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับผมแต่ผมจะขึ้นไว้ให้ บนคลิปนี้เลยนะครับผมก็แอดมาได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะเล่นเกมอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโอเคดูดินะครับผมยังไม่จบคลิปนะดูดิมันเข้ามาต่อแล้วครับผมเฮียคือแบบมันยังเล่นต่อดูดิ โอ้โห เอาเรื่องครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับผม